เฮ้ย
บางพ่อใหญ่
ตะเพียนนั่นแล้วบาทนี่
โอ้
คนอยู่ดิ เนี่ย คือบ่ได้วะ
อันอัน
สุย นี่
โอ้พี่น้อง โอ้ไฟบ่ขาดเลย
ป่า โอ้ตาย ไปทุกข์กักกันยังล่ะ
หอมบ่พ่อใหญ่โอ้ดมค่ะ <laughs> ปิ้งปลาจ้า
ใส่กันเนาะ แต่มาปลาปอมก็มาหาใจดีเด้อ ไปยามมือเศร้านี่ก็
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยหนาวถึงหนาวถึงสวัสดีเลยครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> มายามด่างพี่น้องถ้ามาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้
โอ้ยยันแต่ยอดผักบุ้งอยู่ดอก
<laughs> ย้อนแสงเลยพี่น้อง
พวก ปลาก็ ก็บ่อนอยู่นี่แต่ว่าผู้ใดใส่ก็ว่าบ่ถือจักคน
อืม
โอ้ก็เลยมาใส่ลองมึงซื้อว่ามันเป็นจังได ไป
อ่ะ มาฮอดด่างแล้วพี่น้อง
มาบาด เบิ่งกันตัวบาด
มันหมานเด้อ
เป็นจังได
โอ้ยอดผักบุ้ง
มันสิได้ตัวยอดผักบุ้งนี่สิไป ลวกบาด
<laughs>
อ๋อคือบ่ติงบ่หยับบ่หยัดจักเม็ด
โอ้ด่างเจ็ดเส้นเดี๋ยวพ่อใหญ่นี่ ด่างห่าง
นี่ด่างสองเส้นหนึ่งนี่เดี๋ยวนี้จังว่า มันสิได้ปิ้งบ่ทันนี้นั่น
เอาด่างไปใส่เบิด
โอ้ยมันกะทิ่มตัวนั้นมันขาดแล้วไหม
<laughs>
เฮ้ยขี้ไก่น้ำจะมาหลายแต่ มีปลาถือเยอะ เอ้ยถือปลาสองตัวเดียวตายซะมึง
อันเด็ก โอ้ตายแต่หึงแล้ว
ยิ่งแข็งแข็งอยู่ดิล่ะ มันจะได้ไปฟักหมกซะทีฮั่น เอาหนึ่งตัว เอ๊ แล้วแต่พงแต่เพี้ยนคือบัวมีกับตัว เฮ้ย
บางพ่อใหญ่
ตะเพียนนั่นแล้วบาทนี่
โอ้ได้ตะเพียนอีหลีพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าแม่นตัวหนึ่งอีกต่อไปนั่นติ
จักแล้ว อืม
โอ้
ว่ามันสิบ่ได้ จักตัว
มาแย่ใส่ถุงพร้อมเด้อ มันดีน
ปวดทางใดล่ะพี่น้องเอ้ยบาด ตัวเดียวก็อิ่มย้อนอยู่ดอก ถือบ่ได้ก็สิถือดังขาบนั้นมันก็มุนหมดซั่นแหล้ว
เอ้าแม่นหมดมาแต่ไส
ตัวสมควรอยู่ที่ตัวปลาก็ได้ ด่างก็ขาดสมควรอยู่ดิ
อืมเอาไปไง
เนี่ย
พี่น้อง
ได้แล้วเฮา
ตะเพียน
ได้ปิ้งแล้ว มีหอดบักม่วงดิบ ม่วงก็บักม่วงรักดอก รักก็รักของ ลุงดอกบ่ได้รักของผู้อื่นดอก
เอาเอาเอาคือสิหมานปลาตะเพียนแต่พ่อใหญ่
นี่ตัว
โอ้พี่น้อง
ตัวต้องการไหม
ไปละถุง
อันนี้บ่ใหญ่ปานใดดอก โอ้ย ว่าบ่ใหญ่ก็ออกตาบ่ได้ที่นี่ก็ได้ นี่ บ่ดิ้นดอกจับบ่รถ นั่น
อืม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 
สองแล้วเด้อ
พอสุกก็มาหอดพอดีพี่น้อง
ครับ
เอาได้ซ้ำนี่แหละครับผม
ไปยามด่างเนาะไปไงเนาะ
เกือบบ่ได้วะ
ได้อันอันอันนี้สินังโมมันตายสิหมก
สุย มันพอโอโอนี่ก็หมกจำหึน จังน้อยเสียเด้
ถือใจพอสุก
ว่า เออเอา
ซอยซอยจักหน่อยหมด
เออ
อืม
อันนี้
ซอยบ่
หั่นตะเนาะ
อันนี้ก็จะไปปิ้ง
อันนี้สิปิ้งปลาตะเพียนพี่น้องได้มาสดๆเลย
ใส่เกียร์หน่อยก่อน
เอา
อืม
ใส่แบบว่ามันใหม่เก็บ
จะใส่หน่อยหลายใส่เกียร์นะป่าบ่ได้แพ้แม่นี่นะ ใส่จังเสีย
เออ
ให้มันขาวจนพูนจังเสีย
เพิ่นว่ามันจังเลี้ยงงามมาติ
เออ
ยังบ่ใหม่สิดแห้งไหลเข้าตากัน
เข้าตาเจ้าของอีกนะ
เออ
ใส่ซับกันอีก
กูว่าคือเก่าพอ
สมุทรสาครของบืดบ่
อืมกูคือเก่า
อืม
มันอยู่ทางหลัง
อืม
อยู่ทางหลัง
เอาไปอีกเอาไปอีกไปเที่ยวข่อยเข้ม
ได้หมกสุด
ให้มันจับซะเกิน จังพริกเด้อ นี่
จ้ะ ข้างเตาเลยบัด
ไป
ไม่คุยเลยครับ
เฮ้ยสุกก็เป็นตาหนาวคักแท้
หนาวแน่อยู่เนาะ
หนาวแน่อยู่ <laughs> พอดีได้นั่งผิงไฟเนาะพ่อสุกเนาะ ป๊า
มันครับเหลี่ยมยกๆเลย
ดปิ้งปลา โอ้พี่น้อง
ย่อยใส่ไฟปานใส่กว่าคนละ
อืมโอ้ไฟลุกวาบเลย
ว่าเลย มันเลย มัน
สุกไปตะตะเกาคือว่าขันตาขาวสุกแล้วซั่นน่ะ
สุกแล้วสุกแน่แล้ว
สุกแน่แล้วว่าติ แล้วก็สิได้
จักหน่อยก่อนฮะมัน
สิได้หมกปลา โอ้มันคักเนาะ
มันครับ โอ้ยหน่อยใส่ไฟ ต้องได้คุ้มเลยว่าได้
พุ่นน่ะนี่ ลุกวาบวาบอยู่ไฟ
ก็สุกคักปานหยังล่ะ
หอมบ่พ่อใหญ่โอ้ดมคักแท้
มันบ่ถือกินกระดมเนาะ
<laughs> เอาเทเทลงหั่นเลยพ่อใหญ่
อันนี้คือหมกปลาเด้อครับพี่น้อง
หมกปลา แนวพอสุกมักโอโอจักหน่อย
โอ้ยลืมหมกไข่ใส่น้ำบ่ได้ไหม
ไข่อยู่ไส
ไข่หั่งหั่งสองหน่วยอยู่ถึง
โอ้มันก็แตกใส่กันดอนละเนาะก็โอ้ใส่กันบักคักพุ่นแล้ว
มันเกิดคือว่ามันเน่ามันสิว่า
เออ ก็
มันสิว่าคืนสิว่า
ก็สิโอ้ใส่กันบักคักพุ่นแล้วปื
มันโอ้ดีสันดิ
๊ ด
กันนะ จิ้มน้ำไว้จากตัวนั้น กระรับน้ำกินตอนเด้อ กระรับตอนกินน้ำ
กะลำน้ำกินตอนกะลำตอนกินน้ำ
พอดี
พอดี
เอาอีกก็ พอดีขาก็เก่าอีก
อ่ะน้องมา ปิ้งปลาจ้า อู้
โอ้ดีเป็นหยังแบบ
พอสุก โอ้ดีแนวพอสุกมัก พี่น้อง
แม่น
ก้อย
มันเป็นปลาดุกปลา มก มกหมอนมันปลาทั้ง
ก้อยบักม่วง หมกปลาจ้า
มกหมอนมันต้องปลาสิล่ะ
ปิ้งปลาก้อยบักม่วงหมกปลา เอ้ย เป็นได
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ ทุกผู้ทุกคนเลยเนี่ยมากินปิ้งปลาเด้อมื้อนี้ พอไปใส่ด่างเกือบบ่ได้กิน
<laughs> ไข่แน่ได้กินอยู่พี่น้อง
<laughs> ได้สองตัว กับได้ปลาตาย เอา
ปลาดุกกระต่าย อืม
แต่ว่าปลาดุกพวกปลาดุกพวกปลา
ตลอดที่แล้วปลาโอ้บ่
ตอง มันเป็นหยังคือตายเอา ก็เลยมาสังเกตเบิ่งว่าปลาพวกนี้มันตายแล้วย้อนหยัง พุงลมมันหน่อย
ติ
เนี่ยพุงลมตัวหายใจมันหน่อย
เออ
แต่ปลาตะเพียนนี่มันใหญ่กับปลากระโห
อืม
จางสามมือกับบ่ตายปลากระโห
อืม
คือมือหนึงนี่ เพิ่นสิกันหันใจได้แค่ เที่ยหนึงหรือสองเที่ยก็พอ
เอาพ่อใหญ่เพิ่นโหยนำอยู่เฮากินข้าวเลย
เอา
โอ
แต่หมู
้
ใส่กันเนาะ
แต่หมูประกอบดูมันหันใจดูดิ
เออ
แม่น
อย่างนั้น หมูนี่มันโดนๆนี่จะหันใจดิ
บ่ซั่นคนนี่ว่าไปจอบบ่อนสิเนาะ
มันโดนๆนี่จะหันใจดิปลาขาว
ใส่กันนะ เอาคือว่าท้องอ่อนแต่ปาด
นี่ครับว่า
มันคักแท้
อ๋อหน่อยจะไปดูหาบาป
ขมบ่พ่อใหญ่
หืม
<coughs> ขมกับขมบ่ดีจ้ะ
อา
คือก็เจ้าบอกอยู่ต้นเขาไม่ป่ามันต้น
อืม มันคักแซ่บคัก อืม
คอยบักม่วงครับพี่น้อง อืม อืม
อ่ากินยาแก้อาการกันนะอาการบ่ดีมันครับ
<laughs>
อาการเป็นแปลกๆนะ
เว้าสู่อาการบ่ดี <chuckles>
เป็นปุ่นท้องว่างๆท้องแดนหุ่นห้าห้าเดี๋ยวมันจะยัง
เออ
คือมือว่าเป็นไหม
อืม ท้องว่างซื่อซื่อดอก มันบ่กินข้าวแลงติ
อืมจำปาโอ
กินอยู่แรงก็ได้ มันกินตะเว้น
นั่นแหล้ว
กินตั้งแต่ <coughs> ห้าโมง
คือกัน อันนี้กิน ซุมื้อนี้ห้าโมงมันก็ค่ำแล้วแหม
ค่ำแล้ว
โอ้ย ผมพอผมดังเขาช่วงเด็กดอก
เออ เรากินแต่วัน
มาเสียว่าต้มมาม่า
สองทุ่มว่าซั้นส่ำสามสี่ทุ่มห้าทุ่มมาโลด
ใครเนี่ยปอ
เออ
สาบสองทุ่ม
โอ้ปอ ทำเปียเนี่ยเอา
บาด
เออ
ก็ได้
อืม
อืม
มันมัน
เบื้องหนึ่งว่าหนังมาทาก่อนในเด้อดีดีเด้
อืมแม่น
<laughs> นั่งท้อง
<coughs> มันครับเว้ย
อืม
ผมอำลำดีขนาดปะ ยำว่ะ
ด่างแม่ท้องนี่จังเสนี่ จงถาเรากินน้ำอยู่หม่องกันมัน
บ่ เอาโลด
เราเป็นผู้ซื้อข้อยเป็นผู้ใส่
มีแนวกินอยู่
ผมลำจากป่าธรรมชาติ
<laughs>
เอ้ย เจิด โอ้ ขมบ่
หืม
ผมกะผมพอดี
อืม คันสมมุติว่าเรานึ่งเราก็จ้ำแต่หั้นล่ะ หม้องมันมันมันแซ่บ
อ๋อ
ไปได้กินแต่ปุ่นทองมันหรอครับ
แจ่ว เออ
<coughs>
แจ่วลง
ปลาคือแซ่บคักแต่ว่า
ยามนี้มันแซ่บเดะพ่อใหญ่
ปิ้ง ปิ้งก็บ่ได้ใส่ชูรสอยู่เนาะ
บ่แหล้ว โรยแต่เกลือ ปลาใหม่
เนี่ย
อืม
มันขม มันบ่ขมก็หาซื้อบีมาใส่เด้อน้องพร อืม
วิ่งโดนอะไรปากวิ่งโดนมันสิย่อยใส่ไฟออกเบิดมันสิแห้ง
อืม
เอาอันปลาก่อน
อ่า
ปกติแล้วจีปลาขาวงามนี่สิกินยากเด้มันนี่แซ่บบักคักเลย
แซ่บอยู่ แม่น แซ่บเลยครับ
ตุยเลย นี่
มันออกที่ ตำแหน่งมันยังแซ่บ
ข้าเจ้าไปใส่บ่ถึงจะคนบัดนี้ผมไปใส่ถือถ้าเบิ่งมื้อแลงมันสิเต็มเดิบัดนี้ผมบ่มีหม้องใส่อีกเดิบาด <laughs>
คือเก่าแล้วพ่อ <coughs> เห็นมีแต่พอยหามทันตัว น้องเห็นเลย
มันเป็นน้ำยาง
อ๋อ
มาเห็นแล้ว
เด็ก
สงสัยมันสิลงน่ะมื้อแลง
เด็ก
อืม
ผมว่ามาไอ้กับมาซ้ำ
มันก็เป็นคนแปลกๆคนที่ไปใส่ ก็บ่เป็นตาได้ดิว่าเขาเจ้าใส่จนมุนเอเลียอยู่บัดไปใส่บันทึกนะ
เนี่ยคำนี้เนี่ย
เนื้อเนี่ย
เนี่ยออกสีแดงแดงเนี่ย อืม มันบ่แดงเดียวมันแดงอย่างเดียว คือแบบ ความมันยังมากมันเนี่ย
ไปยามมื้อเช้านี่เพิ่น ไปพ้อตัวแรกเพิ่นปลาตองตายแองแรงอยู่โอ้ได้ปิ้งบ่น้อแม่ท้องเฮาซั่นน่ะว่า
ปลา ปลา พอปลานั่นขันน้ำนั่งกันมัน มันบ่มันบ่เป็นปลาหันใจดู มันปลาหันใจดูมันเลยตาย
ใส่แล้วบ่มันซ้ำเด้อ จนว่าจิตตะเวนขึ้นยายท้องเลยปลุกว่า เบ้ยปลอมอย่างก็บ่ลุกมัน ไปบ่มั่นใจน้ำด่าง แต่บ่มัน แต่ว่า คันได้ปิ้งกับบุญหัวเด้อบ่นะคัน
ให้เขาใส่ดัง
<laughs> คือมันข่อยว่าปิ้งอีหลีบุก็เลยได้ปิ้ง
อา
ใส่ด่างไงมันตีตัวสองตัวมันก็ดีใจเด้
ตักเอาปลาแดกไปจ้ำแต่พอไอ้สุกไปสีกอะ
อืม
นัว ๆ ปลาแดก นัวคัก
อืมจำเลยโอ้ยแปลกนะ
อีกแค่คำหนึ่ง
ชอบ
นี่ กินปลาแดกบ่ได้สีกมันซ้ำบ่กินหรอเนาะ ไปอะคำเขาก็ไปตัว มา
แก้ว เฮ็ดหยังมื้อนี้
มันจังเด็ดขาดใส่กันนี่เนี่ย
อืมกว่าคำเนี่ย
ปาดเบิ่งมันไหลออกนะ
เนี่ยจริงคำเนี่ยจังแถวปลาขาวงาม
อืม
เขาเจะว่ามันจังหวานมานะ
ผมสิบ่กินโสเด้อครับผมใส่บ่ดีผมเสียบ่เอาโตนี่เสียวแต่
ผมว่า งั้นเอาไป
เสียวแต่ท้องนี่โตบ่เอาเด้อบาดนี่
งั้นเอาไปเผาหนองแบบเอาซ้ำเนี่ยมันตั้งหวานเออ
อืม แม่น
เออ
ว่าปลาหวานไหม
เออ เห็นเพิ่นย่างมันก็จั่งซี้ล่ะเนาะ หมู่เพิ่นย่างขาย
อืมคำเขามันหยาบๆนะ
อืม
อย่า
แซ่บคัก
ผมมึงน่ะว่า บ่เป็นตาไดนะ บ่ขึ้นน้ำจังเม็ดเดียวนี่ บอนกับบ่บอนมีดอิงอิงอยู่
มันได้ตัวสองตัวมันดีที่ต่างห่าง
อยู่ อยู่ในป่าพู้น ปุบปับปุบปับอยู่
อยู่ในป่ามันบ่แม่นป่าตะเพียนดิป่าตะเพียนมันบ่อนเสียงดังดิ
ปลาคัก ปลาข่อติ
มันหาใจกลับนี่เลย น้องเสียบ่อนดังๆมันนี่ก็เป็นปลาโดหน่อย
ส่วนมากมันสิเป็นปลาคอปลาดูดิ
ปลาโด ปลาโดนะ
เออ อยู่ในป่าอั่น
อืม
ป่าผักบุ้ง ป่ารกรก
งูดังตุบปับตุบปับ
นั่น
นั่งเสียมันก็เป็นปลาคอ นี่ก็เป็นปลา
เอ้า เอาเบ็ดไปห้อยไว้นำต้นไม้คือสุดจะเฮ็ดสิบ่กินบ่
แล้วอันมันก็เป็นปลาสูตรเด้เห็นไหม
อืม
ปลาสูตรมันสวบแห้งเงิน
เออ
อุบะอุบะเฮือนปลาสูตร
เป็นหมูหังคักมานี่
อืม
น้ำนี่แตกบ้มลิปสูตรเป็นหมู
แห้ง
<laughs> จะบักรุ่นแขนหมูเนาะ
เพราะว่าปลาคอมัน นี่มันเกิดหันใจกลับพอดีมันก็ลง
อืม
อืม อืม พ่อใหญ่
ว่าว่ามันหมกปลาโอ้แซ่บแบบ
กินเลยเจ้า
เรื่องไปดู
<laughs> พ่อใหญ่ปอมจักสิกินหยัง เทิงก้อยบักม่วง
คุยเอาก้อยมอง
เออ
อืม
อืม พ่อใหญ่คือจำแต่หม้องหั้น
สิบ่ใส่อีกดอกบาท
นี่มองมัน
บักจักมือหมูจังสิไปใส่บาท
มาคำนี้มันจังแซ่บคำนี้เหรอครับ
อืม
คำนี้ครับ
ถามผู้ใดก็ว่าบ่ถือคือมันถือเขาเจ้าว่าบ่ถือคือจัง
ด่างด่างที่นี่มันถูกบ่น้องถม
หืม
มันถม มันก็สิถือว่าหมูใส่ เห็นพระเจ้าใส่ขึ้นไปถามว่าได้บ่โอ้ย ได้ก็บ่คุ้มหรอก
เออ
อาศัยด่างหลายซื่อๆพะนะ สุเทียเพิ่นสิเมียเพิ่นสิมาขายไว้นี่เพิ่นบ่ได้มาขายเหียใส่เราเศร้าใส่เด้
ปีนี้วางสแกนมือไว้แล้วว่า บางทีคือสิบ่เอาแล้ว ที่ที่สุดคือหาคือสี่เส้นหา
ครับ คือตะกี้
แม่น
มีปลารสปลาแยงคือตะกี้
เออ
บางทีมันเป็นน้ำมันนี่เนาะ
แม่น
ปลารสมันบ่
โอ้ ปีนั้นถูกคักปลากะแยงเนาะ
นี่มันถือว่าปลาขาว
โอ้ยถือจนว่าบ่จักคำสิปลดดิบัดนี้ เออไปซื้อไว้ยักเส้นอยู่
มีเป็ดเด้พ่อใหญ่
ยามมีเงินพุ่นล่ะเดี๋ยวดังสองเส้นหาไปเส้นหนึ่ง ตัวใดมัน อุดมสมบูรณ์เขาก็กิน ตัวใดบ่อุดมสมบูรณ์ก็
มาให้ลูก
ไอ้ลูกปิด
ลูกหลาย
มื้อนี้ได้กินแต่เช้าติคือเงียบ ซุมื้อส่ำนี้มันแตกจนๆอยู่
คือให้แล้วเนาะ
ลูก
อืม
ลูกหลายเด้อพอ
<laughs>
บ่หยังเดะ ย้าน ย้านเพิ่นรำคาญ
โอ้เพียลูกน้ำนี่บัดนี้
เออ
รำคาญบ่เป็นหยังดอกรำคาญมันก็บ่ค่อยรำบ่คือรำเดิน
มันลำยาก
เออ
<laughs> รำคาญมันก็คานไปเรื่อยๆคันรำเดินนี่ใครอยู่โตนห่านย้อยบ่นี้
อืม
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
รำคาญมันล่ำยาก
ตั้ง คนตั้ง อาพี่อาศัยซึ่งกันและกันบ่บ่เป็นหยังดึก มันบ่ได้ฮ้องเหมือนขึ้นสอดแจ้งดึก
อา บัดนี้หั้นตัวใหญ่หั้นร้องเสียงดังแหม <laughs>
ธรรมดาล่ะพ่อเอ้ย มันเป็นประเภทนี้ของมันเนาะมันก็ห้องธรรมชาติกับเป็ดเนาะอยากว่าอยากมันก็ห้องดิ
เออ แต่ว่า หมานี่เอาอยู่เบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ โอ๊ย แต่ว่าเห่ารถเห่ารถมอไซค์ก็ปืดๆปาดๆเนาะ
เนาะบ่สุก เขาบ่ใส่ด่างนี่เขาบ่ต้องเอาเอาโตเด้อเขาต้องอันนี้เนาะ
นั่นครับ หวานดี มันนั่น
แซ่บติ
หมาเดือนสิบสองเนาะ
ผมบ่มีปัญญาปลดเด้คันมันเข้าตัวใหญ่จักผมสิปลดออกทางใด
อืม
ดังก็ขาดอีกคือเก่า
อีกเลยพ่อปะแป๊ดปะแป๊ดเด้คนไงมันก็
ขะขาดง่ายกะด้อเนาะ ฉีกง่ายกะด้อ <laughs>
เงี้ยทั้งข่อยนี่ <coughs> ได้ปลาหลายจะได้ขาดหลาย
เออ
ใช้สองเทียลูกย่อยย้ำยางเดี๋ยว
บอกกันเดี๋ยวตัวมันไว้บ่มีท้องเราเป็นผู้ซื้อจางเสียนี่เลยว่า เดี๋ยวตัวไว้
เขาคอยแกะเท่าไรทางขาดก็ คือ
ข่อยบ่ได้สางได้หยังไหลออกเด้ข่อยไปใส่นี่ก็จุ่มน้ำข่อยค่อยไหลออกไหลออกพดนั่นพดนี้เด้ จางสองเส้นก็ใส่ประมาณสี่ชั่วโมง
กลางไปของนี่มือถือมันก็ขาดไหม
อ๋อ
ของนี่มือถือมันก็ปอแป๊ดปอแป๊ดเดี๋ยวนี้กลางนี่
อืม
มันเส้นน้อย
ผมว่า ซื้อดังมันมันอยาก ราคาสูงแล้วก็บ่ค่อยคุ้มค่าปานใดผมเลยพยายามว่า
มันเชียว
ก็ซื้ออยู่ดอกแต่ว่าเราต้องรักษาไว้เด้อสนุกว่า เอาหวีแล้วก็บอกแปลกๆเด้อบัดนี้ คันบ่จะขาดไว้ในเฮียนพุ่นพะนะว่า อ้าว ไว้ในเฮียนหนูก็กัดต้นสนุกว่าหัวล้อกันในบ้าน
คือบ่กินบัดนี้ อั่น พระเยซูหมกปลาน่ะ คือว่ามักโอโอ
อืมอยู่
แต่เบิ่ง
ถูกใจคัก บัดนี้ <laughs> คันแม่นเอื้อยพี่สาวเทิงกินเทิงดมมือเลา
แม่เจ้าแซ่บนี่
เออ
อืม
ป้าคอมป้าคอม
อืม
<chuckles> มักคัก
คือว่ามันว่าเขาได้ปลาไหล
มื้อเช้าไปพ้อแล้ว
ได้หลาย
เออ
หรือวันไปพ้อ คิดว่าบ่แม่นปลาก่ายบ่แม่นปลาหี คล้ายๆปลาดำแผงหลังไง ที่ว่าบ่ปลาปอกกับปลาสวายไงวะ
ปลากระโหใหญ่กว่า
ผักกะโห้เท่านั้นล่ะ
กระโหใหญ่หลังดำปึดเทือนเด้อ
บ่แม่นเห็นแต่ผมเลยเห็นหลายคนแล้ว
ปลาอีกกำใหญ่มันน่ะ
เนาะ
นู่น
คิดว่าว่าคิดว่าบ่แม่นปลากำ
มันบักโดใหญ่เจ้ะสามโลเสียห้าโล
บ่บ่ปลาโลบ่แม่น คิดว่าสิแม่นปลา คิดว่าต้องเป็นปลาเปาะแน่นอนเลย
ขึ้นมาพี้อยู่บ่ น้ำบ่น้ำบ่เลิก
เห็นไหม
น้ำบ่เลิกเนาะ
อืม
บ่อยู่ห้วย เอาพ่อใหญ่เราบัดนี้
บักวีว่าได้ปลาน่ะมันถามว่าได้ปลาไหลได้ปะอยู่เห็นนี่หลุดนะป้าได้หลายเฮ้ยหลายไม่ตัวน้อยน้อยเป็นหยังหลายปานนี้ปะนะ
กินข้าวแซ่บคัก
<laughs> เมื่อก็สร้างเดี๋ยวมันได้หลายปานนี้เนาะแต่ว่า
เออ
เอากลับไปน้องที่ละผมกลับไปหาอยู่หากินมือใดได้ก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้เด้อครับพี่น้องจังมื้อนี้ไปใส่ดัง ก็ได้ปลาสองตัว
อืมพอได้อยู่
เจ้าก็พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กิน
มื้อนี้ผมก็สิลาพี่แล้วน้องสิกันเด้อครับ เข้าหน้าหนองหน้าหนาวแล้วเขาเจ้าว่าสิมีฟ้ามีฝนก็เขาก็สังเกตเบิ่งเอาแต่ผมว่ามัน ก็สิบ่มีหน้าฝนเนาะ
อยากฝาก
มันบ่แน่เดะพ่อซุมื้อนี้ มาได้ซุยามเลย <laughs>
เขา น้ำซ้ำปลากับบ่ทันที่ พอสิเก็บสิเกี่ยวปานใดดอกคือว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวมะลิเฮาซี่นี่
แต่ว่าถอกเบิดเนอะบ่ทันถอกบ่ทันได้ไปเบิ่งมา
อืม เฮาก็สิได้เอาน้ำใส่ยักไฟอย่างนี้นึง เกียด เฮาก็เฮ็ดไว้อยู่กินนี่แหละครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับเดินทางใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิไปทางไหนไปทางนั้นทางนี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีฮอดปีฮอดน้องเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ ถิ่นฐานมันเกิดพ่อปอมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ